พี่ตอนนี้คิวยาวมากเลยพี่โอ้โหต่อแถวยาวเลยครับไม่ได้พักไม่ได้นั่งเลยครับหันไม่ทันเลยครับพี่เนื้อคือจะสดใหม่ทุกวันขายวันต่อวันครับมันไม่เหนียวเนื้อมันเปื่อยและนุ่มเรื่องรสชาติก็โอเคครับสดสะอาดครับพี่ๆก็100 โลลูกค้ารอยาวเลยรสชาติจะพอดีครับไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลยครับพี่
หมักอะไรพอบอกได้ไหม
<laughs> มันเป็นสูตรทางร้านครับผม สวัสดีครับผมชื่อปอนนะครับเป็นเจ้าของร้านเนื้อทอด P&B ครับตลาดพระราม 5 เปิดมา 14 ปีฝ่าๆแล้วครับขายที่นี่ที่เดียวครับ ทำงานเมื่อก่อนทำงานอยู่โรงงานครับแล้วพ่อมาขายก่อนก็เมื่อก่อนพ่อผมทำอยู่กับพี่สาวที่บางบัวทองทีนี้พ่อก็เลยแยกมาขายตรงนี้ครับเนื้อเมื่อก่อนนี่คือจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวตัวมันริมเมื่อก่อนเนื้อลายจะยังไม่มีเนื้อลายก็ 7-8 ปีนะครับที่ตอนหลังที่เริ่มเพราะว่าตัวนี้มันจะแพงกว่า ขีด70โล700ถ้าเป็นตัวธรรมดาขีดละ60โล600ครับถ้าเนื้อดิบนี่โล400เนื้อลายโล450แต่เมื่อก่อนนี่ขีดละ35 3ขีด100เนื้อดิบก็โล300กว่าบาทเองถ้าไม่ทอดนี่โลละ400แต่ว่าพอเวลาทอดเนี่ยจากโลนึงมันจะหดเหลือประมาณ6ขีดฝ่าๆถ้าทอดแล้วมีร้านเนื้อประจำครับเราแค่บอกว่าเนื้อตัวไหนเขาก็จัดมาให้เราครับผมแล่เองครับแล่ให้บางหมักประมาณไม่เกิน20นาทีแล้วเอาไปตากตากก็ประมาณชั่วโมงครึ่งถ้าแดดแรงนะ รสชาตินี่คือจะออกแบบว่าจะไม่หวานเกินไปจะไม่เค็มเกินไปครับรสชาติจะพอดีครับจะกลมกล่อมครับพี่ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลยครับพี่เนื้อทางร้านคือจะไม่เหนียวแล้วก็อร่อยครับ
หมักอะไรพอบอกได้ไหม
<laughs> มันเป็นสูตรทางร้านครับผม ขายหมดทุกวันครับเนื้อคือจะสดใหม่ทุกวันขายวันต่อวันครับประมาณ60โล70โลประมาณนี้ครับ
ต้องจองไหม
จองพี่ตอนนี้คิวยาวมากเลยพี่เพราะว่าแต่ละวันได้มาไม่เยอะเนื้อลายต้องจองเนื้อลายคือมันกระจายทั้งแผ่นความนุ่มมันฉ่ำมันจะดีกว่าแบบเนื้อปกติครับมันจะฉ่ำหวานเลยยิ่งร้อนๆนี่อร่อยเลยครับ ส่วนมากช่วงเทศกาลจะขายดีหน่อยพี่ๆก็ปีใหม่ประมาณ100 โลโอ้โหต่อแถวคือยาวเลยครับไม่ได้พักไม่ได้นั่งเลยครับลูกค้ารอยาวเลยมาไม่ทันหันไม่ทันเลยครับพี่ช่วงปีใหม่นะครับเยอะครับพี่มีลูกค้าไกลๆก็มีนะต่างจังหวัดก็มีเชียงใหม่เชียงรายสั่งแบบไม่ทอดสมุทรปราการอยุธยาก็มาครับแล้วก็รังสิตนครนายกก็มา คือมันจะแห้งเนื้อมันจะแห้งครับน้ำมันจะออกครับความฉ่ำพวกความหวานความอะไรมันจะออกหมด ไมโครเวฟก็ได้ครับหรือไม่ก็ถ้ากลัวเนื้อมันจะแข็งก็จะมีสูตรคือตอนหม้อข้าวตอนข้าวเด้งอะครับจะใส่ไปทั้งถุงคือใช้ระบบไอ้น้ำนึ่งก็ได้ครับใช้นึ่งเอาครับแค่นึ่งแค่ว่าสีมันไม่สวยแค่นั้นเองสีจะซีดแต่ว่ารสชาติจะเหมือนเดิมครับผม ผมออกมา 11:30 บางทีก็บ่าย 2:30ก็หมดแล้วครับบางทีก็ประมาณก็ไม่เกินบ่าย 4ครับผม ร้านเนื้อทอด P&B นะครับตั้งอยู่ที่ตลาดพระราม 5 ครับเวลาเปิด 11:30 ถึงทุ่มครึ่งครับผมวันหยุดนะครับเดือนหนึ่งจะมี2วันเบอร์ติดต่อคือ 0852439403 แล้วก็จะมีเพจนะครับเพจร้าน P&B เนื้อทอดแดดเดียวพระราม 5 ครับแล้วท่านใดที่ยังไม่เคยลองมาชิมได้นะครับพี่อยากให้ลองครับลูกค้าท่านใดนะครับที่เคยมาทานแล้วกลับมาทานอีกรอบนะครับ